สวัสดีทักทายทุกคนตอนเช้าจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์แล้วจ้า อาทิตย์ที่ 16 แล้ว มีนาแล้วเนาะจ้า แป๊บเดียวพี่น้อง เดือนหน้านี่ก็เมษา สงกรานต์แล้ว สงกรานต์แล้วคราวเดียวก็ได้ดำนาเฮ็ดนาพี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งนามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ อันหมู่เจ้าเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นอ้อยเนาะค่ะ อ้อยพันธุ์ อ้อยพันธุ์เนาะจ้ะ อันอ้อยคั้นน้ำเด้พ่อแม่พี่น้อง อ้อยคั้นน้ำจ้ะ อันฮอยกุดๆ นี่ก็สิแม่นหงส์แดงเพิ่นหลุดมากินเนาะค่ะเนาะ ควายตะของนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนั้นฝนตก ยายเพ็ญสิเว้าสู่ฟัง มื้อนั้นฝนตกพ่อแม่พี่น้อง อันหนาวหนาวคนกันว่าสิมาเอาควายเข้าคอกว่าซั่น กะบ่ลุกจักเทื่อ ให้ฝนเซาว่าซั่น เหลียวมาหยังเห็นแต่งอกๆ อยู่ป่าอ้อยนี่ล่ะ ไคอยู่เพิ่นกินแต่ยอดจ้ะ เพิ่นกัดกินแต่ยอด ไคอยู่ บ่ได้กินฮอดลำต้น โอ้ย ถ้าแม่นกินฮอดลำต้นก็สิเป็นตอนะจ๊ะเนาะ โบออกแม่ โบไปนอนเกียกอ้อยอยู่หั่น โบออกแม่ ป๊าด บรรยากาศมื้อนี้คือลมคักเด้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลมพัดใบพร้าวจ้ะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดน้อค่ะ ลมบ่ ลมเย็นดีค่ะ มื้อวานฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนหลาย บัดนี้คนก็กินแต่น้ำแข็งคือว่าแหล้วเนาะจ้ะเนาะ มันฮ้อน ตื่นเช้ามาก็คือจั่งสิเป็นหวัดเป็นไข้นี่แหละ ยายเพ็ญก็ได้ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดให้คนบ่สำบาย พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาก่อน อันนี้ก็สิเป็นอ้อยคั้นน้ำเนาะจ้าเนาะ ปลูกเป็นหลุมจั่งซี้ละจ้า บ่หลายดอก 12 หลุมนี่ละค่ะ สั่งเพิ่นมาประมาณสามใบแดงนี่ละพี่น้อง อันดอกบักม่วงดกๆ ก็โลนเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย บักม่วงเขียวใหญ่พุ้นน่ะ ดอกบักเวอดกๆ ก็โลนเบิด ดอกลิ้นจี่ดกๆ ก็โลนเบิด มีแต่แนวโลนๆ ขนาดบ่ลมเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง ขนาดบ่ค่อยลมเด้ค่ะนี่ ดีอยู่นะจ้าเนาะ ฝนตกให้สองมื้อ ซุ่มลงเลิกพี่น้องเบิ่ง อันยายเพ็ญเอาดอกกระเจียวมาปลูกไว้นี่ละค่ะนี่ ถ้าฝนว่าซั่น ก็เลยเอาเฟียงมากบไว้เนาะจ้าเนาะ อันขยายมาแต่หม่องเก่าเพิ่นพุ้นละพ่อแม่พี่น้อง ขยายหม่องละเล็กละน้อยก่อนจ้า สะออนยามเพิ่นเป็นดอกแหมค่ะ สะออนยามเพิ่นเป็นดอกแดงจึ่งครึ่ง ดอกกระเจียวหวานเฮานี่ก็ได้ ก็เลยเอามาย้ายไว้หม่องละเล็กละน้อย ที่แรกว่าสิปลูกเบิดนี่ล่ะ พ่อบ้านบ่มีดินขึ้นมาให้เนาะจ้าเนาะ ลาวไล่ดินขึ้นมาเบิดแล้ว ไล่ขึ้นมาจากไฮ่นาเบิดแล้ว ก็เลยได้ส่ำนี้ ปีหน้าจั่งค่อยขยายใหม่ว่าซั่น แล้วเอารถไถดุดขึ้นมาจากไฮ่นานะจ้าเนาะ ก็เลยได้ปลูกส่ำนี้ กับอยู่หน้าเถียงพุ่นหม่องหนึ่งจ้า หม่องละเล็กละน้อย เบิ่งต้นผักขี้เหล็กยายเพ็ญกำลังใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ดีเนาะจ้าเนาะ ซุมื้อนี้อยากหยังก็สั่งมาปลูก เฮามักหยัง เฮากินหยัง เฮาเฮ็ดหยังดู เฮ็ดหยังกินดูก็เอามาปลูกอันนั้นล่ะเนาะจ้า ตะกี้นะ ไปหาเก็บจนตาเป็นว้อ หาเก็บนำสายฮั้วสายทาง บ้านหมู่เจ้าเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกบ่ค่ะ คือสิดีเนาะ ทางบ้านใดฝนตกเนาะ มันซุ่มเนาะค่ะเนาะ มันซุ่มลงเลิก ควายก็กินหญ้าป่องแลงป่องแลงอยู่นำไฮ่นาพุ้นล่ะค่ะ วิถีคนเลี้ยงควาย พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาตลอดมา ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาก็คงสิบ่ฮอดมื้อนี้ดอกจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ที่มาส่งกำลังแรงใจให้พวกเฮาตลอดมา คลิปนี้แม่บ้านก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ